สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยรวม ในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แนวทางสูตรเม็ดเดียว แอดได้ให้วิ่งรูด 3 เป็นหลักค่ะ ฟัน 3 ตัวเดียวนะคะ พร้อมกับ เลขเจาะทั้งหมด 6 ชุดนะคะ ผลปรากฏว่า ผลการออกหวยฮานอยทั้ง 4 ฮานอยเมื่อวานนี้นะคะ ไม่มี 3 ติดมาเลยค่ะ 3 ไม่เข้าเลยสักฮานอยเดียวนะคะ แอดก็ขออภัยด้วยเด้อ ก็ ไม่รู้ว่า 3 เนี่ยมันปลิวไปอยู่ไหนเนาะ ไม่มีติดมาเลยอุตส่าห์ลุ้นจนถึงฮานอยสุดท้ายนะคะฮานอย VIP นึกว่ามันจะเข้าบ้างเนาะไม่มีเลย ก็อย่างที่บอกนะคะ เราไม่สามารถดูล่วงหน้าได้ว่าเลขมันจะออกอะไรบ้างนะ แอดก็คำนวณตามสูตรแนวทางของแอดนะคะ แอดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ถือว่าหลุดไปนะคะ แนวทางเมื่อวานนะ อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางหวยฮานอยรวมในสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันต่อนะคะว่าแอด ให้เน้นวิ่งรูดตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ฟันตัวเดียวนะคะว่าเลขอะไรนะคะ มารับชมแนวทางหวยฮานอยรวมนะคะ ในสูตรเม็ดเดียวของวันที่ 20 มิถุนายน 2564 หรือของวันนี้นะคะ ฮานอยรวมนี้สามารถเสี่ยงโชคได้ทั้งหมด 4 ฮานอยนะคะ คือฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ค่ะ แอดจะใช้คำว่าฮานอยรวมนะคะ รวม 4 ฮานอยนะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักค่ะ แอดจะให้นะคะตัวเดียวเท่านั้นค่ะ แนวทางวันนี้นะคะ แอดให้ วิ่งรูดสีเป็นหลักนะคะ ฟันสีนะคะ วันนี้แอดขอฟันสีนะ มารับชมชุดเจาะทั้งหมด 6 ชุดกันนะคะ ว่ามี เลขอะไรกันบ้าง เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะคะ วิ่งสีรูดสีนะคะ ชุดเจาะมี 41 42 43 45 48 และ 49 ค่ะ รวมทั้งหมด 6 ชุดนะคะ ก็ เป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะคะ หากใครชอบ วิ่งรูดสีก็จัดไปค่ะ ใครสายวิ่งก็วิ่งสี ใครสายรูดก็รูดสีนะคะ ส่วนใครสายเจาะก็ 6 ชุดนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ ใครชอบเจาะนะคะ เราก็ต้องวัดดวงกันนะคะ ว่าแนวทางที่แอดได้วางไว้ในวันนี้จะเข้าดีอีกหรือเปล่าเนาะ แอดก็ไม่เคยมั่นใจเลยนะคะ ว่ามันจะเข้าดีทุกวันหรือเปล่านะ อย่างเมื่อวานก็หลุดไปเนาะไม่เข้าเลย แอดก็ขออภัยด้วยนะคะแนวทางวันนี้ก็เช่นกันนะ หากไม่มี4ติดมาทั้ง4ฮานอยนะคะ แอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยเด้อ ขออภัยไว้ก่อนเลยนะคะ หากใครชอบก็จัดไปนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้ค่ะ หรือเข้ามารับชม เพื่อความบันเทิงกันเฉยๆก็ได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคกันทุกรอบทุกวันก็ได้นะคะ เข้ามารับชมดูแนวทางของแอดไปเทียบเลขกับแนวทางหวยฮานอยท่านอื่นก็ได้นะคะ ชอบกันหรือเปล่าคะ วิ่งรูด4แอดก็ คำนวณแล้วนะคะ มันได้4อะค่ะ ถ้าถามแอดแอดก็ชอบนะ วันนี้แอดก็ชอบ4นะ หากใครชอบตามแอดก็จัดไปนะคะ ฝากแนวทางหวยฮานอย สูตรเม็ดเดียวนี้นะคะ เป็นฮานอยรวมนะ ให้ท่านผู้ชมพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ เลขมีเข้าไม่หลุดได้เสมอนะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ อย่าจัดหนักนะคะ จัดเบาๆนะ ก็ อย่าทำอะไร เกินตัวและอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนละกันนะคะ แอดก็ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรามารอฟังผลเรามาลุ้นกันนะคะว่าเย็นนี้ แนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูด4ค่ะ จะเข้าดีอีกหรือเปล่า จะมากี่ฮานอย หรือจะ ไม่เข้าเลยก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ใช่กองสลากนะคะ ก็เรามารอลุ้นกันละกันค่ะ เย็นนี้นะ แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีกันอีกนะคะ ขอให้วิ่งรูดสีมาละกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ หากใครชอบคลิปนี้แนวทางสูตรเม็ดเดียวของวันนี้ของแอดนะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดการรับชมกันค่ะ ก็ หากใครอยากจะย้อนรับชมแนวทางหวยฮานอยของเก่าของแอดนะคะ ที่ผ่านมาทั้งหมดก็เข้าไปรับชมใน playlist ได้นะคะ แอดได้แยกแต่ละหวยไว้ใน playlist เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าไปรับชมกันได้เลยนะคะ รับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืม รับชมคลิปที่แล้วด้วยนะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะ เป็นหวยฮานอยเน้นวิ่งรูดตัวเจาะนะคะ ที่แยกออกเป็น3ฮานอยนะคะ สูตรเน้นวิ่งรูดตัวเจาะก็ค่อนข้างเข้าดีเหมือนกันนะคะเราเอามาเทียบเลขกับแนวทางสูตรเม็ดเดียววันนี้กันต่อได้นะคะ อย่าลืมไปรับชมของเก่าที่แอดได้วางคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มาเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาทักทายกัน แล้วก็ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆหมั่นๆกันแล้วกันเนาะและขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงกันด้วยนะคะ แอดก็ขอ take care ทุกคนด้วยนะ เข้าหน้าฝนแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ดูแลรักษาตัวเองกันด้วยนะ อย่าลืมเข้ามารับชมกันทุกวันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้แอดขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ